บ่ครับโตได้ครับตา
โอ้ก็ตื้อเลขบั้งไฟนั่นเด้
บ่
ตัวหางมันน่ะ
โอ้ตัวหางนะบ่ครับผม
68นั่นน่ะ
โอ้บ่ครับผม
กับ24อยู่ตัวรองมันมั้ง
อ๋อครับครับครับผม
แค่นั้นละ
ครับตาสิครับแล้วบ่ครับ
มัวแล้วจะไปพูดข้างนอกอยู่
ครับผมครับครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพบมาพอกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่1มิถุนายนพศ2564เนาะพี่น้องเนาะนะครับช่วงเที่ยงๆหลังจากที่มานั่งรอหวยปู่ดำนะครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะเอามาให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งเลยนะครับ ผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเปิดหน้าก่อน โอ้ยหายใจบ่ออกนะครับแดดร้อนครับพี่น้องนะครับ พอมารอละได้ปุ๊บกันนะครับก็เอามาลงให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมเลยนะครับตอนนี้เพิ่นเขียนไว้อยู่เดี๋ยวยางไปน้องเพิ่นก่อนนะครับ
แปดนั่นหรอมั้ง
ได้ตัวไหนครับผม
368 2436อ่ะ
3682436
พอแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ฮ้อนแดด
ครับฮ้อนแดดครับพี่น้อง ได้มาแล้วนะครับ
ได้มาแล้วก็ยังไม่ติดตากแดดอีก
<laughs> มายืนตากแดดกัน
ขาหลอก
นะครับผม นี่ครับพี่น้อง368 24แล้วก็36เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเบิ่งชัดๆแคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้อครับเพิ่นเขียนมาให้เรียบร้อยแล้วนี่ครับ
ได้มาเลย
ครับผม
เห็นชัดมั้ย
เห็นชัดครับผม
บ่กลับบ่
บอครับเป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบนี้เลย
ครับผม
ตัวนี้มันกลับ
นี่ครับ อันนี้นี่ครับผม
ตัวได้สีสับขาหลอกนะ
ครับ กลับหน้า
ครับ
ระวังปีนหัวนะ
สามแปดสามหก
มากันหลายช่องนะครับพี่น้อง
จากไซเนาะค่ะ
ครับผมนี่ครับ
368ซื้อหก
เจแดงเพชรผ้ารวยนะครับดอลล่าพหัสชาแนลเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมนี่ครับ
ส่งกันมาส่งกันมาดิ
ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เลยนะครับพี่น้อง
38
เอามาให้แบบด่วนๆนะครับ
68ซื้อไว้ละค่ะเลขหางประทัดเนาะ
เลขหางเลข
เลขหางประทัด24นี่เนี่ย
ครับสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะครับช่องดอลล่าชาแนลนะมองได้มีหวยดีหวยเด็ดนะครับจะไปตามมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมแบบนี้ล่ะพี่น้องนะครับผมนะครับเดี๋ยวเบิ้งอีกรอบนะครับผม ขอเบิ้งน้ำเนี่ย
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อีกจักรอบหนึ่ง
368ตรง668ในตรงกับเลขหางประทัดตรงเลขหางประทัดเลย
ครับ
กับ24กับ36ตัวนี้ก็เล่น6ประตูก็ได้ด้วยนี่6336
ครับผม
3883ก็ได้นี่นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมด้วยๆแห้งเนาะครับเนาะ
ครับ
โชคมาสุขทุกคน
นะครับผมเบิ้งอีกรอบนะครับพี่น้องนะครับ
เป็นความแข็งใจนี่
สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้แหละพี่น้องนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยๆแห้งๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วพบและพอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
เด้อ